เฮ้ยอะไรวะ เอ็งฉลาดเกินมาเถอะเดี๋ยวดัก
จำได้ไหม
ไอเคดูเดี๋ยวดักไอเคดู ไหนไหนเคอ่ะไม่โอ้โห ตรงนี้ได้ปะเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะเดี๋ยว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 เคใจเย็นมันมาว่ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิใจเย็นดิ ดักตรงไหนอะ มาเลยมาเลยมาเลยเข้าสิเข้าเข้ากรงเออนี่
พี่ชอนอ
ดูดิทุกคน โอ้โห อะไรวะ กระโดดเข้าสูง นี่มาเลยมาเลยมาบเขาให้แล้วทำไงอะ หยิบ ไอ้ คือมันไม่ได้เดี๋ยว ไอ้แค่ตัวมันใหญ่ไปไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวขอลองอีกที ขอลองอีกที มาดิแค่มาแค่มากิ้ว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  ตามมา เออ หยิบ เฮ้ยอะไรวะ เอ็งฉลาดเกินเดี๋ยวย่างก่อนเดี๋ยวขอย่างก่อน ขอพักหายใจแป๊บนึงขอพักหายใจแป๊บนึงโอ๊ยโอ๊ย ย่างก่อนเดี๋ยวขอย่างก่อนขอพักหายใจแป๊บนึง พี่ไม่ยอมอ่ะพี่ไม่ยอมอ่ะ
สะดุดไฟตุย
โอ้โหมันเหมือนรอ เออมาดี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 เออมืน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  โอ้โหโอ้โห นี่มาเลยมาเลยมาเลยไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก นี่